สวัสดีครับ คลิปหาสินค้าทำเงิน eBay ของ oatonline กลับมาอีกแล้วนะครับอ่ะคลิปนี้จัดทำโดย oatonline dot com นะครับผมแต่ก่อนอื่นนะฮะขายของนิดนึงนะครับ โปรปกตินะฮะควบของเรานะฮะได้เครื่องมือ สอง ปี ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ วันนี้นะฮะโปรโมชั่นลดราคาเหลือ แปดเก้าเก้าเก้า นะครับนะฮะและก็ยังแถมเครื่องมือนะฮะแต่ลดมานิดนึงหรือถ้าเพื่อนๆยินดีจ่ายชำระเท่าเดิมนะครับ รับทันที สี่ ปีสุดคุ้มนะฮะบอกเลยว่าลองไปดูคลิปรีวิวเครื่องมือได้นะฮะทุกคนบอกเลยว่าเจ๋งนะฮะนี่สำหรับเพื่อนๆที่เรียนจากมือทำแล้วก็เรียนควบนะครับอ่ะมาเข้าเรื่องกันดีกว่าเลยนะครับผมอ่ะหากเพื่อนๆไหนสนใจติดต่อเราได้นะครับ ศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า เก้า เก้า สาม เก้า เก้า นะครับหรือไปที่หน้าเว็บ oatonline dot com นะครับกดตรงเพิ่มเพื่อนที่หน้าเว็บได้เลยนะฮะตรงนี้ก็ได้ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code นะครับเพื่อคุยกับโอ๊ตออนไลน์ทางไลน์ได้เลยนะครับอ่ะเรามาเข้าเรื่องสินค้าตัวนี้ดีกว่านะครับ สินค้าตัวนี้นะครับผมดูจากเครื่องมือขายของขายดีนะฮะเครื่องมือของขายดีบน eBay ของโอ๊ตออนไลน์นะครับอ่าขายออกเป็นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะฮะในราคา สามสิบหกจุดเก้าห้า เหรียญนะครับเป็นอะไรครับเป็นกระเป๋าสานนะครับราคาดีใช้ได้เลยนะฮะพันกว่าบาทนะครับขายเมืองไทยผมว่าหลักร้อยนะนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเจอแบบเอ้ยร้านมันมีดีไซน์ประมาณนี้อาจจะเป็นแบบออกแบบให้มันเก๋นะฮะเหมือนลายหอยอย่างนี้นะฮะก็ไม่ต้องสต็อกก่อนก็ได้นะครับ ตรงนี้ไม่มี rate ให้บาทแต่ออกไปแล้วถึงแปดใบนะฮะเบ็ดเสร็จรวมกันนี้ได้เงินหมื่นหนึ่งเลยนะประมาณหมื่นหนึ่งเลยผมว่ากระเป๋าเสื้อซื้ออย่างนี้หรือมีร้านใกล้ๆนะฮะผมว่า <laughs> คุณได้เงินหลายพันแล้วนะฮะในแง่ของกำไรเพราะฉะนั้นไอเดียในเรื่องกระเป๋างาน handmade อย่างนี้ก็น่าทำเหมือนกันนะครับผมอ่ะสำหรับเพื่อนๆนะฮะที่อยากได้คีย์วง keyword ว่าเขามีคำว่าอะไรบ้างนะครับเราไปศึกษานะฮะไปเช็คด้วยนะว่า keyword นี้ลูกค้า search ไม่ search หาด้วยนะครับขอเฉลยมาได้ที่โค้ด อาร์ สอง หก ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง ดับเบิลยู หนึ่ง วันนี้นะฮะเป็นคลิปวันที่ ยี่สิบแปด นะครับขอโทษด้วยทำไมคลิปนี้เพิ่งมาจริงๆผมเตรียมเนี่ยข้อมูลตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะครับที่ ยี่สิบหก เมษายน สองห้าหกสี่ เพียงแต่ว่าผมมี flight บินนะฮะ flight บินไปที่กรุงเทพในวันจันทร์แล้วก็วันอังคารเนี่ยตอนแรกวางแผนว่าจะหาคุณหมอแค่ช่วงเช้านะฮะแต่คุณแม่พาทัวร์หาหมอเสร็จไปรับยาที่รามากว่าจะกลับถึงบ้านในสี่โมงเย็นนะฮะสลบสไลด์แบบไม่ได้สติเลยนะฮะอืมแล้วก็วันนี้นะฮะบินอีกครับบินกลับมาที่ระนองนะครับแต่โลกออนไลน์ครับเราสามารถคุยกันผ่าน Skype ได้นะครับเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยเรามีรีวิวสอนผ่าน Skype นะครับเพื่อนๆคนไหนอยากเรียนกับโอ๊ตออนไลน์นะครับผ่าน Skype ได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนผมจะอยู่กรุงเทพผมจะอยู่ระนองเราสามารถคุยเราสามารถปรึกษากันได้นะครับแต่หลอดสนใจก็ติดต่อได้เบอร์ซ้ายล่างได้เลยนะครับอ่ะ พูดทุกคลิปครับ ขยันวิเคราะห์หานะฮะ ดูสิ คนนี้นะฮะ คุณอุสมันนะฮะ ตั้งใจแค่ สอง เดือนครับ ยอดขายเนี่ยได้ถึง หนึ่งแสน บาท ตั้งใจลงทุกวันแค่นั้นเอง วิเคราะห์หาสินค้า วิเคราะห์ keyword ลงของทุกวัน ลงของยังไม่ถึงร้อยชิ้นเลยครับ ยอดขาย หนึ่งแสน บาท กำไรเกือบเกือบ สามหมื่น บาทเลยนะครับ แล้วก็มีอีกหลายท่าน ไม่ใช่ท่านเดียวนะฮะ เยอะแยะเลย เพราะฉะนั้นวิเคราะห์หาของลง วิเคราะห์ keyword ดีๆครับ รับรองครับ ทำ eBay เนี่ยยอดขายเป็นแสนได้ อ่ะ ก็ท้ายคลิปแล้วครับผม ยังไงก็หากเห็นว่าช่องนี้นะฮะ มีประโยชน์นะครับ บน YouTube หรือช่องทางไหนก็ตามฝากติดตามด้วย ส่วนสำหรับ YouTube นะครับ ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับเรา แล้วก็เวลามีคลิปใหม่ๆนะครับ เพื่อนๆจะได้รับรู้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งบน YouTube ด้วยนะครับ จบคลิปแล้วครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ